ฉี่เยอะ เปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อย ใช้ผ้าอ้อมวันหนึ่งก็หลายชิ้น ใส่นานก็มีความอับชื้น และเกิดอาการผื่นคัน ผู้ป่วยผู้สูงอายุบางท่านชอบบ่นว่าไม่อยากใส่ผ้าอ้อมนอนในเวลากลางคืน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เรามีวิธีแก้ นี่ค่ะ แผ่นรองซึมซับ และแผ่นเสริมซึมซับ ตัวช่วยในการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ควรมีติดบ้านค่ะ แผ่นเสริมซึมซับตัวนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถในการดูดซับ และช่วยลดการเปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยในแต่ละวันด้วยค่ะ แผ่นเสริมซึมซับ หนึ่งซองมี สามสิบ ชิ้น ช่วยดูดซับของเหลวในผ้าอ้อมหรือกางเกงใน เพียงแค่ติดแผ่นรองซึมซับไว้ด้านในของผ้าอ้อมหรือกางเกงใน แค่นี้ก็เพิ่มการดูดซับของเหลวได้เพิ่มขึ้น ลดการเปลี่ยนผ้าอ้อมในระหว่างวันให้น้อยลง แห้งเร็ว ซึมซับได้ดี พื้นผิวสัมผัสนุ่ม ไม่บาดผิวขณะใช้งาน มีขอบป้องกันของเหลวไหลออกด้านข้าง ใช้งานสะดวกสามารถใช้ได้กับผ้าอ้อมทุกชนิด ช่วยประหยัดแรง ช่วยประหยัดเวลา แถมลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนแผ่นรองซึมซับตัวนี้จะช่วย